แฟนเก่าที่นิ่งเงียบหรือเพิ่งเลิกกันไปเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ คุณรู้ไหมคะว่าความจริงแล้วคนที่เพิ่งเลิกกันไปกับคุณเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าเขาจะตัดใจจากคุณได้ทันทีหรอกค่ะ หลายครั้งที่เขาทำเหมือนเฉยๆเหมือนแกล้งลืมเหมือนแกล้งไม่สนใจคุณนะคะ แต่ความจริงแล้วในใจเขายังวนเวียนอยู่กับคุณเสมอ บางคนเลือกที่จะบล็อก เพราะว่าทนไม่ได้ที่ยังเห็นคุณยืนอยู่ตรงนั้น แต่สุดท้ายก็ปลดบล็อกเอง แล้วบางคนก็วนกลับไปบล็อกใหม่อีกครั้ง มันคือสัญญาณที่บอกว่าเขาไม่ได้ move on จากคุณจริง ๆ แต่ว่ากำลังสับสนแล้วก็หาทางออกจากความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยไม่ได้นะคะ บางคนเนี่ยถึงกับแบบยืม ไอ ดี เพื่อนหรือว่าใช้บัญชีอื่นมาแอบส่องคุณ เฝ้าดูว่าคุณโพสต์อะไรใช้ชีวิตยังไง มีใครใหม่หรือยัง ทั้งที่ปากก็บอกว่าไม่ได้สนใจแล้ว บางคนบอกเลิกคุณเองด้วยซ้ำบางคนก็มีคนอื่นไป แต่ว่าหัวใจของเขาไม่เคยลบเลือนคุณได้เลยยังผูกพันกับคุณอยู่เต็มๆค่ะ สรุปง่ายๆแล้วก็คือเขายังไม่ได้ move on จากคุณจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะพยายามแกล้งลืมหรือทำท่าทีเฉยเมยแค่ไหน แต่ใจใจลึกๆของเขาเนี่ยก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ยังยึดติดกับคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ ติดตามไลค์เมนต์และแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานค่ะ